ถ้าคุณไม่มีเงินทุน ไม่มีบ้าน ไม่มีคอนโดในมือ แล้วจะเป็นนายหน้าอสังหาได้ไหม คำตอบคือได้แน่นอนค่ะ เพราะนายหน้าไม่ต้องใช้ทุนของตัวเอง คุณใช้สมอง ใช้ปาก และใช้ระบบให้เป็นนั่นแหละทุนที่แท้จริง และที่ FNA เรามี Smart Platform ที่ให้คุณยืมทรัพย์ในระบบไปขายได้เลย พร้อมระบบจับคู่ทรัพย์กับลูกค้าอัตโนมัติ ไม่ต้องเดินหาทรัพย์ให้เหนื่อย เราสอนตั้งแต่ศูนย์จนคุณหาเงินก้อนแรกได้จากคอมมิชชั่นจริง ถ้าคุณมีไฟมีฝัน แต่อยากเริ่มต้นแบบมีคนพาเดินอาชีพนี้เหมาะกับคุณมาก สนใจสมัครเป็นนายหน้าหรืออยากเรียนรู้เพิ่ม คอมเมนต์ FNA ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ คลิปดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์บอกเพื่อนๆที่กำลังอยากจะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนอาชีพนะคะ และต้องการจับเงินแสนภายใน 3 เดือน ติดต่อเข้ามาตามลิงก์ใต้โปรไฟล์นี้เลยนะคะ พี่มัลลิกา มีไลฟ์เวลา 15.30 น.จันทร์พุธศุกร์และในนาม For Best Property ไลฟ์เวลา 14.00 น.อังคารและพฤหัส ถ้าเห็นไฟกระพริบกระพริบอยู่ก็มาทักทายคุยกันได้ในไลฟ์นะคะ